สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ไร่เช่นเคยนะครับ วันเสาร์ที่ 18 มีนาคม บรรยากาศยามเช้าครับ ไปไร่ไปนา เช่นเคยครับที่ คอกเป็ด นี่ ไอเป็ด ตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูทำนานะฮะ ตอนนี้ก็ เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยหมดแล้ว มีไข่เป็ดก็ยังวัน ละ2 ฟองอยู่เช่นเคยครับ สมประสานครับ ตอนนี้ที่มีใหม่ๆก็จะเป็น ลูกห่าน5ตัวนี้ นะครับ ซึ่งอนุบาลไว้ที่นี่นะฮะ นี่แล้วคอกนี่จะอนุบาลก่อนครับ เริ่มแข็งแรงก็จะเริ่มปล่อยกินหญ้าแล้ว อันนี้ รุ่นเล็กนะครับ อันนี้ไก่ที่เราเพาะไว้ ชุดแรกนะฮะ ครับแต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ซะ4ครับตัวเมีย1นี่นะฮะ ในชุดแรกนะครับ ทำวัคซีนหมดแล้ว อันนี้ชุดที่2นะครับ อันนี้ไม่มีแม่นะครับ อันนี้เป็นฟักไข่เก็บเป็นฟักเพราะว่าข้าวไข่ปนกันนะครับ แต่อันนี้คือเพิ่งจะออกมาชุดที่3ยังเจี๊ยบๆอยู่นะครับ สวยอยู่ นี้ก็มีปนๆกันไป นี่กรงไก่อนุบาลครับ เห็นตีน้ำอยู่นี้คือบ่อกุ้งก้ามกรามครับ ประมาณ 3,000 กว่าตัวได้ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับ นี่ปล่อยธรรมชาติ พอเราแข็งแรงแล้วก็จะเริ่มปล่อยแล้วครับ จะขังไว้แค่ช่วงอนุบาลนะครับ นี่คือ ที่เห็นอยู่นี้คือก้ามกรามนะครับ กราม นี่เขาก็เพิ่งปรับน้ำไปนะ นี่จะขอดับก่อนนะครับอากาศ ได้แล้ว อันนี้คือห่านชุดแรกนะครับ นี่มะพร้าวบ้านแพ้ว ได้มา5นะครับ น่าจะรอด1 2 3 4 4ต้น นี่ห่านชุดแรกนะครับ ก็เริ่มแข็งแรงแล้ว หลังจากที่เราถ่ายให้ดูเมื่อเดือนที่แล้ว นี่อัปเดตครับ ชุดแรก9ตัวแข็งแรงทุกตัวครับ อันนั้นลูกหลงนะครับ2ตัวนั้น มี2แม่นะฮะแม่ขาวกับแม่นั้น ชุด1ชุด2ชุด3หามี3ชุดนะครับ ที่มาเกิดอยู่ที่ไร่นี้ ครับ โดยพ่อพันธุ์นายกระดก นี่ครับไอ้ชุดนี้ก็ใกล้จะได้ปล่อยได้แล้วครับ แข็งแรงก็ปล่อยกินหญ้า ช่วงนี้ก็ยังเกี่ยวหญ้ามาให้กินอยู่ ห่านมีอย่างนะครับพอถ้ามีอะไรผิดสังเกตปุ๊บเขาจะร้องทันที หรือคนกินแปลกๆมาก็จะ ร้องเล้าแตกครับ แต่อยู่ในนั้นมีไข่อีกประมาณ 7-8 ฟองครับในโอ่งนั้น น่าจะเป็นรุ่น2ของแม่ขาวนะครับ เห็นยุบยับยุบยับนั่นก็คือ ปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟบ่อดิน 2,000 กว่าตัวนะครับ นี่ เลี้ยงในบ่อกุ้งนะฮะห่าน <coughs> ครับก็ไม่มีอะไรครับแค่ มาอัปเดตบรรยากาศในไร่ให้ดูเพลินๆตา ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ